ครับนี่ครับมาไหว้แล้วพี่น้อง มาถึงกันมาแล้วมาไหว้ โอ้บริทายตอนบ่ายพี่น้อง ผมมีมือกล้องครับมานี่ แต่ว่าพามันมาสัมผัสเบิ่ง บริเวณ วัดพันงามงามพี่น้อง งามไปเลยครับ นี่คือวัดเขาดินผู้ใดอยากมาสักการะกับมากันมาครับ เขาดิน สวยงามครับพี่น้องสวยงามครับแล้วบ่จะมาไปเลาะอีกทางหนึ่งครับ นี่มีหลวงพ่อครับมีหลวงปู่ หลวงปู่ อินวาสิโรเจ้าอาวาสวัดเขาดินครับนี่ครับผู้คนสร้างก่อตั้งวัดเขาดินมาครับ มีพระหลวงพ่อจากศิลป์แล้วก็หลวงพ่อทั้งหลายครับ โอ้ยงามหลายครับพี่น้อง ครับมีหลวงพ่อเพิ่นหลายครับมี ปิดทองหลายครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ปั้น หลวงปู่คงหลวงปู่ชอบมีเบิดทุกองค์ครับ หลายครับหลวงปู่เพิ่น หลายครับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาไว้สักการะก็ได้ครับ ครับเห็นไหมครับ หลวงปู่ฝัน หลวงปู่เดิมครับ หลวงปู่ทองหลวงปู่ชอบ มีวัดสุหลวงพ่อครับ หลวงปู่ทวดก็มี ครับเดี๋ยวลุงเบิร์ดจะพาไปเบิง เดี๋ยวลุงเบิร์ดจะพาไปเบิง เอา งัวตัวนี้บ่อิ่มบักคักเพิ่นบ่นอนี่น้อง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวลุงเบิร์ดจะพาไปเบิ่งข้างบนครับ ทางการครับ ครับนี่ครับคือทางขึ้นพี่น้อง วัดเขาดินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้บ่เคยผ่านมา เป็นตามมาเบิ่งอารามของเพิ่นครับ งามครับพี่น้อง นี่อุโบสถผู้ใดมาก่อนก็ต้องมาไหว้กันนี่ก่อนครับ มาไหว้พระบริหารทางเข้าเพิ่น นะครับหน้าวัดครับหน้าวัดตั้งขึ้นครับ ข้างบนก็จะเป็นพระวิหารเนาะพี่น้องเนาะ มาตอนนี้ครับคือทางขึ้นครับพี่น้องทางขึ้น เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนะครับเนาะ ไปเบิ่งมาวัดเขาดินเพิ่น คำลำลือเป็นจังได เดี๋ยวลุงเบิร์ดจะพาไปตั้งกระท่านนะครับเดี๋ยวติดตามพี่น้อง ลุงเบิร์ดจะพาไปเบิ่งข้างบน ครับ นี่ครับ เป็นมาชั้นสองแล้วครับ ชั้นสามท่านได้ขึ้นนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิ เอามาให้สังฆทานประมาณนี้ มาไหว้สังฆทานพี่นะ
สังฆทานชุดละ100 บาท
ครับตอนนี้กำลัง ทาหลวงปู่ เพิ่น สิมาสายถวายสังฆทานพี่น้อง ปู่ย่าตายายเจ้าเวรนายกรรม
เจ้ากรรมนายเวร
กรรมนายเวรครับ เราผิดพี่น้อง โดนเทียเข้าวัด หลวงปู่เพิ่นอยู่ครับ เพิ่นสิมา สวดให้ นะครับมีโอกาสมา ก็แวะมาพี่น้อง คนเฮาแม่นทำบุญ มันโดนมาทำบุญทีหนึ่งก็ยังดี ปีหนึ่งมีหนหนึ่งก็ยังดีบ่ได้เข้าเพื่อมือก็ยังดีครับพี่น้อง บุญนี้บุญกุศล บ่น้อยบ่หลาย ผู้ใดเฮ็ดได้ส่ำใดก็ได้ เฮ็ดหลายก็ได้หลายเฮ็ดน้อยก็ได้น้อย ขอว่าแต่เฮ็ดพี่น้องทำบุญ ครับเอาไว้ พาของท่านแหละครับพี่น้อง ลุงเบิร์ดสิพาขึ้นมา สิได้ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโสธรอยู่ข้างบนชั้น3พี่น้อง คือชั้น3แล้วครับชั้น4ชั้น5คนนี้พี่น้อง คือสิฮอดครับ เพิ่นมาไหว้โบสถ์เพิ่นอารามของเพิ่น ครั้งแรกครับครั้งแรกที่ลุงเบิร์ดขึ้นมาวัดเขาดินนี่ครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่เคยเห็น เคยเบิ่งเคยเที่ยว ทำบุญทำบาตรเข้ามาเลยครับเด้อ เพิ่นก็ หลายพี่น้อง ทำบุญหลาย โอ้งามครับลานตาครับพี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นพวก พม่ากัมพูชาเพิ่นมาเที่ยวครับ ทำบุญดีต่อพี่น้อง ทำบุญดี บรรยากาศบางครั้งพี่น้อง ชั้น3เป็นจังได ตรงหอนั่นท่านได้ขึ้นครับหอนั่นท่านได้ขึ้นเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นแน่ๆก็สิเป็นมอเตอร์เวย์ครับพี่น้องติดมอเตอร์เวย์ครับ ทางพุ่นก็สิเข้ากรุงเทพ พากันไปสั้นสุดยอดครับบัดนี้ครับสุดยอดแท้ครับบัดนี้ครับ สั้นที่6แล้วครับพี่น้องหมดละปลายเจดีย์ เจ้าแม่กวนอิมนะพี่น้องเนาะสั้นหนานะครับเนาะ มาถึงจุดสุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้วครับ จะได้ไหว้พระนอนนะครับพี่น้อง จุดสุดท้ายแล้วครับจุดสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วครับ ครับลุงเบิร์ดก็ได้ นี่คือถ้ำครับ เพิ่นเขียนไว้เพิ่นว่า เป็นคำโบราณเพิ่นว่าถ้ำตัวนี้ เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ลุงเบิร์ดบ่กล้าพาลงไปดอกครับตรงในผมบอกผม เป็นถ้ำตัวนี้เป็นน้ำออกไหลไปสู่แม่น้ำบางปะกงพี่น้อง ไหลไปสู่แม่น้ำบางปะกง แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ถ้ำนี้จึงรับตัว เล็กลงและทำให้ถูกเคลื่อนสู่ตรงนี้ ต้นกำเนิดของแม่น้ำบางปะกงครับ เป็นบ่อ คล้ายๆเจ้าแม่ กับพ่อศรีสุทโธครับ คล้ายๆ อุดรนะครับเป็นบ่อพญานาคตะโกนกับเพิ่นก็ว่าได้ งามครับงามงาม ลึกวะกล้าลงไปถ่ายหรอก มันเคาะข้างครับพี่น้อง เคาะสิ่งที่ไม่ดีออกไป เขียบยักษ์ ไปแล้วครับ กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว ใจอิ่มกายสบายใจเลยครับ กลับแล้วครับพี่น้อง โอ้ลิฟต์ขึ้นมาเนี่ย